You should get up early. คุณควรตื่นนอนแต่เช้านะคำว่า should และ shouldn't มีวิธีการใช้อย่างไร วันนี้เรามีสรุปหลักการใช้คำว่า should และ shouldn't มาให้ได้เรียนรู้กันครับ ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการใช้ should และ shouldn't อย่างที่เราทราบกันดีครับคำว่า should เราใช้ในความหมายที่แปลว่าควร ส่วนคำว่า shouldn't ซึ่งเป็นรูปย่อมาจากคำว่า should not เราใช้ในความหมายที่แปลว่าไม่ควร และความรู้เดิมครับคำว่า should มันคือ modal verbs ตัวหนึ่งครับ ดังนั้นมันจะโยงไปสู่หลักการใช้งานแบบ modal verbs นะครับ โดยที่ should หรือ shouldn't เวลาใช้จะต้องตามด้วยกริยาชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า infinitive without to หมายถึงกริยาที่ไม่มี to นำหน้า และกริยาตัวนี้ต้องเป็นกริยาที่ห้ามดัดเติมเสริมแต่งใด ๆ เช่น ห้ามเติม s ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed ห้ามเปลี่ยนเป็นช่อง 2 ช่อง 3 นะครับ ห้ามทำใด ๆ กับมันทั้งนั้นนะครับ ลองไปดูตัวอย่างที่ 1 กันครับ Children shouldn't go to bed late. สังเกตคำว่า shouldn't ตรงนี้นะครับ ตัวสีม่วงนะครับ เขียนแยกไว้ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ใช้คู่กับ infinitive without to คือคำว่า go ในที่นี้เราจะใช้ได้แค่ go อย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น to go เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น going ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น goes เติม es นะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ ไม่สามารถที่เปลี่ยนช่องได้จาก go กลายเป็น went ไม่ได้นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ครับ You should think before you speak. คุณควรคิดก่อนพูด แน่นอนครับ คนเราเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีก่อนใช่ไหมครับ
Yes.
อัน think ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น thinking อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ง่ายๆครับ หลักการไม่ยากนะครับ ดูตัวอย่างที่ 3 ครับ He should have told me the truth. เขาน่าจะบอกความจริงกับฉันนะ ประโยคนี้ความหมายคือรู้สึกเสียดายที่เขาไม่ได้บอกความจริงกับเราก่อน สังเกตครับคำว่า have เนี่ยถือเป็น infinitive without to ห้ามเปลี่ยนแปลง ต่อให้ประธานจะเป็น he have ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น has ได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็น infinitive without to นะครับ ลองมาดูตัวอย่างการใช้ should และ shouldn't ในประโยคชนิดต่างๆ บ้างครับ แบบที่ 1 เป็นประโยคคำถามแบบ WH questions ประโยคแบบนี้มักจะขึ้นต้นด้วย WH หรือ H นะครับ เช่น what, where, when, why, how, who, whom, which อะไรอย่างนี้นะครับ ประโยคที่ 1 ครับ What should we do? What should we do? หมายถึงว่าพวกเราควรจะทำอะไรดี เป็นการถามนะครับ ประโยคแบบที่ 2 ครับ ประโยคบอกเล่าครับ เรื่องง่ายๆครับ เช่น You should give up smoking. Give up หมายถึงเลิกนะครับอันคุณควรจะเลิกสูบบุหรี่นะ เป็นคำแนะนำใช่ไหมครับ ข้อ 3 ครับ ประโยคปฏิเสธครับ He shouldn't talk too much ครับเขาไม่ควรจะพูดมากนะบางคนอยู่ในห้องเรียนก็พูดมากเหลือเกินนะครับ ประโยคที่ 4 ครับ ประโยคคำถามแบบ yes no questions นะครับต้องการคำตอบแค่ yes หรือ no แค่นั้นนะครับ เช่น Should we go out for dinner tonight? พวกเราควรจะออกไปทานข้าวเย็นดีไหมคืนนี้ ถ้าไปคิดว่าดีควรจะไปก็ตอบสั้นๆว่า yes we should หรือถ้าไม่ควรจะไปก็ตอบว่า no we shouldn't คราวนี้ลองมาดูครับ เมื่อไหร่เราจะใช้ should หรือ shouldn't นะครับในสถานการณ์ใดได้บ้างนะครับ ข้อที่ 1 ครับ เราใช้เพื่อขอหรือให้คำแนะนำหรือแสดงความคิดเห็นนะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะบอกได้ว่าเป็น to ask or give advice or opinion ครับเรามักจะเจอคำว่า I think, I don't think, do you think อยู่ในประโยคเหล่านี้นะครับ เพื่อขอหรือให้คำแนะนำหรือแสดงความคิดเห็นนั่นเองครับ เช่นครับ You shouldn't smoke นะครับหรือ You shouldn't smoke here คุณไม่ควรจะสูบบุหรี่ที่นี่นะ ประโยคที่ 2 ครับ You shouldn't go to school late คุณไม่ควรไปโรงเรียนสายนะนี่ครับ เป็นคำแนะนำนะครับ I think you should get a haircut นะครับฉันคิดว่าคุณควรจะไปตัดผมได้แล้ว เป็นต้นนะครับ ข้อ 2 เราใช้ should หรือ shouldn't เพื่อบอกความน่าจะเป็น probability หรือบอกความคาดหวัง expectation ตัวอย่างเช่น You should reach here any minute คำว่า any minute ใช้ในความหมายว่า very soon นะครับ คุณควรจะมาถึงที่นี่ได้ตลอดเลยนะ ได้ภายในเพียงไม่กี่นาทีนั่นเองนะครับ ได้อย่างเร็วนะครับ 2 ครับ It shouldn't cost more than 100 baht มันไม่ควรจะมีราคาเกินกว่า 100 บาทนะ มันไม่ควรจะมีราคามากกว่า 100 บาทนะนี่คือความคาดหวังของเรานะครับ ข้อ 3 ครับ Tom studies hard. Tom นี่เรียนหนักมาก He shouldn't get a bad grade. เขาไม่ควรจะได้เกรดที่แย่นะครับ คือเขาเรียนหนักเขาก็ควรจะได้เกรดที่ดีใช่ไหมครับ
Yes.
ตัวอย่างที่ 4 ครับ You shouldn't be sad. คุณไม่ควรจะเสียใจให้มากไปนะครับ ไม่ควรจะเสียใจ ไม่ควรจะเศร้าใจนักนะครับ เราใช้ should และ shouldn't ในข้อ 3 เพื่อพูดถึงบทบาทหน้าที่ที่สมควรจะปฏิบัตินะครับ มีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่ในตัวนะครับ duty or obligation ภาษาอังกฤษเราอาจจะบอกได้ว่า the things that you are supposed to do or ought to do นะครับ ตัวอย่างเช่น You should obey your parents. You should obey your parents หมายถึงว่าคุณควรจะเชื่อฟังพ่อแม่ของคุณนะ ตัวอย่างที่ 2 ครับ We should respect our teacher พวกเราควรจะเคารพคุณครูของพวกเรานั่นเอง ข้อ 3 ครับ We should be punctual at work เราควรจะมาทำงานให้ตรงเวลานะครับ เป็นคนตรงต่อเวลาในการทำงาน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สังเกตครับ obey respect be ตัวนี้นะครับถือว่าเป็น infinitive without to ห้ามเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไร ถ้าตามหลัง should เมื่อไหร่หรือ shouldn't เมื่อไหร่ มันจะต้องอยู่ในรูปสามัญของมันนะครับ มาถึงการใช้ should และ shouldn't ในข้อที่ 4 ครับ ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากนะครับ เราใช้ในความหมายว่าน่าจะหรือควรจะทำแบบอื่นแทน เพื่อแสดงความรู้สึกเสียดาย หรือบ่นเสียดายกับสิ่งที่ควรจะทำในอดีต แต่ไม่ได้ทำหรือใช้เพื่อติเตือน หรือแสดงความรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในอดีตที่ผิดพลาดไปแล้ว โดยมักจะมีบริบทที่ชัดเจนให้เรานะเพื่อบ่งบอกว่ามันต้องใช้รูปแบบนี้ครับ ต้องใช้รูปแบบ should have แล้วบวกกับ verb ช่องที่ 3 ครับ ซึ่ง verb ช่องที่ 3 ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น past participle นะครับอาจจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า the things you are supposed to do but you didn't do, it can be a mistake in the past นะครับ คือได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดไปแล้วตัดสินใจผิดพลาดไปแล้ว และมาพูดในทำนองเสียดายว่าเออรู้อย่างนี้ควรจะทำอย่างนั้น น่าจะทำอย่างนี้ แทนที่จะทำอย่างนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ลองไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจครับ ข้อ 1 You shouldn't have said that นะครับ You shouldn't have said that หมายถึงว่าคุณไม่ควรจะพูดแบบนั้นออกมาเลยนะ แปลว่าจริงๆเนี่ยคือพูดไปแล้วแต่เพิ่งจะมานึกได้นะครับเพิ่งจะมาสำนึกได้นะครับ มาบ่นกับตัวเองนะมาติเตือนคนอื่นนะครับ ว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นเลย 2 ครับ I shouldn't have shouted at you นะครับฉันไม่ควรจะตะโกนใส่คุณเลยนะครับ แต่จริงๆก็คือตะโกนไปแล้ว แต่มาเสียใจภายหลังแล้วก็พูดออกมานะครับ อันนี้ต้องคิดให้ดีก่อนพูดใช่ไหมครับ ไม่งั้นจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะครับ You should have been more careful คุณควรจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ เห็นไหมครับ should have been เห็นไหมครับ ตัวอย่างที่ 3 ครับ She shouldn't have been rude like that เธอไม่ควรจะแสดงความหยาบคายอย่างนั้นออกมาเลย สังเกตนะครับ shouldn't ตามด้วย have และตามด้วย been ซึ่งเป็นกริยาช่องที่ 3 ครับ ตัวอย่างสุดท้ายของข้อ 4 ครับ Susan failed the exam. ซูซานนี่สอบตก She should have studied harder. เธอเนี่ยควรจะตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หลักการใช้ should และ shouldn't verb ที่ตามหลังคำว่า should หรือ shouldn't ต้องเป็น infinitive without to คือห้ามเปลี่ยนรูปใด ๆ ในข้อ 4 นี้ก็จะเห็นคำว่า have เหมือนกันหมดเลย ตัวสีแดงนะครับ ถึงแม้ประธานจะเป็น she เหมือนในข้อนี้ have ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น has ได้ Have ตัวนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ she ประธานเห็นไหมครับ ดังนั้นประธานจะไม่มีผลกับ verb ที่ตามหลัง should หรือ shouldn't จำไว้ดีๆนะครับ ส่วน shouted been been แล้วก็ studied ตัวนี้เป็นกริยาช่องที่ 3 เราใช้รูปแบบนี้เพื่อบอกนะครับสิ่งที่ควรจะทำนะครับ แต่ไม่ได้ทำในอดีตนะครับ และสุดท้ายก็มาถึงการฝึกนะครับ เมื่อเราเรียนรู้มาแล้วก็ต้องฝึกทำการบ้านนะครับ ซึ่งใครฝึกมากฝึกจนคล่อง ก็จะใช้คำว่า should หรือ shouldn't ได้คล่องเหมือนกันครับ ยิ่งฝึกมากก็ยิ่งคล่องมากครับ ตัวอย่างมี A และ B ครับ A บอกว่าให้ complete each sentence using should or shouldn't ให้เติมประโยคให้สมบูรณ์ โดยใช้คำว่า should หรือ shouldn't นะครับ เช่นข้อ1นะครับ The first one has done for your example นะครับ Mary has the flu. Mary นี่เป็นไข้หวัดใหญ่ so she shouldn't go out นะนั้นเธอก็ไม่ควรจะออกไปข้างนอกนะครับควรจะรักษาตัวให้หายก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแพร่เชื้อนะครับ ส่วนข้อ 2 ถึงข้อ 6 ก็ลองทำครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนข้อ B คำสั่งคือให้ choose the correct answer for each item ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องให้กับแต่ละข้อนะครับ มีอยู่ 3 ข้อ มี choice ให้ด้วยนะครับ ลองทำดูนะครับ คิดว่าคงไม่ยากเกินความสามารถของเรานะครับ
อย่าลืมว่าเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอนะครับ Learn something new. Thank you for watching. อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งนะครับ